โจด
อืมจริงๆมันต้องเป็นกะทิเลยเนี่ยจริง
มันบ่มีกะทิคือสิไปซื้อเอามาปั้นเอา
อืม โอ้ย
ถ่ายทำวิดีโอค่ะ
โอเคค่ะ นี่คือขนมครกนะคะ
อืม
มันกำลังเดือดค่ะ
อืม
แล้วปิดฝาไว้
อืม
เพื่อที่จะให้มันสุก
อืมแล้ว present พอมันสุกเสร็จแล้วก็จะมีคนซื้อ
สุก พอมันสุกเสร็จ แล้วก็จะมีคนซื้อ
ซื้อแล้วก็เอาไปให้ใครกิน
ซื้อแล้วก็เอามาให้คนกิน
อ่าใช่
หมากินได้ไก่กินได้ค่ะ บ๊ายบายรายการเจ๋วใจร้ายไปแล้ว
อืม ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่ามันมันกำลังเป็นอะไรจ๊ะ
กำลังเดือดค่ะ
ภาษาอีสานนะคะ
มันร้อน
ไม่ใช่
มันกำลังสีเดือดค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จะสอบถามคุณแม่มือใหม่นะ
ภาษาอีสานเขาเอ่นว่ามันฟด
มันฟด
อืมฟดอก อืมอย่าหยอดนอกลู่นอกทางสิซ้ำเมื่อกี้เพิ่งไปล้างมาใช่เหรอคะ เดี๋ยวมันจะเลอะเข้าไปใหญ่นะคะ เติมหน้าหน่อยค่ะเนี่ย หน้ามันเหี่ยว
เหมือนปลาไหลใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่เต็ม นี่นี่ค่ะ กำลังจะแห้งแล้วนะคะอันนี้
ไอ้แม่มันรอกินแม่ม
ไม่ให้มึงกินละคนกินละอันเนี้ย
แม่มันรอกินข้าว ขนมแม่มขึ้นมาแม่ม
เหยียบยังไม่แดงเลย
แม่มมานี่เร็วขึ้นมา